ฝ่าบาทพะยะค่ะ จะดำรงชีพโดยการกินแต่นมผึ้งและพืชผักแบบนี้ไปจนตลอดอายุไขไม่ได้นะพะยะค่ะ ตอนนี้ฝ่าบาทร่างกายก็ผายผอมตัวซีดเหลืองลงไปทุกวัน ท้ายที่สุด อาจจะจบชีวิตเหมือนผู้คนที่อยู่บนดาวดวงนั้น เจ้าหยุดพูดไปเลย ข้าชอบ ข้าไม่อยากมีชีวิตยืนยาว ข้าจะอยู่ไปทำไม อยู่แบบไร้ความรู้สึก อีกอย่างหนึ่งอ่ะข้ารู้สึกตลอดเวลาข้ารู้สึกว่าข้าเกิดมาทำไม ฝ่าบาทก็เกิดมาเพื่อปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่แห่งนี้ไง ดินแดนสนธยาแห่งกาแล็กซี่ ถ้าข้าเลือกได้ ข้าอยากเป็นเหมือนผู้คน ที่อยู่บนดาวดวงนั้น และข้า ก็อยากจะไปที่นั่นด้วย ดวงดาวสีน้ำเงิน แค่ข้าเห็นมัน ข้าก็ใจสั่นแล้ว คุณแม่ครับหลังทำงานหนักผมขอไปพักที่บ้านคุณย่านะครับแม่ บ้านคุณย่า ไม่ไปไม่ได้เหรอ มันไกลอ่ะ หัวหินพัทยาเกาะกูด หรือไม่ก็เกาะสมุย ที่เที่ยวเยอะแยะที่พักก็เยอะแยะ ไม่ต้องไปไกลขนาดนั้นหรอกน่า คุณแม่ครับ ผมรู้ว่าคุณแม่กลัวแต่ผมไม่กลัว ผมจะไปที่นั่นน่ะ ก็คุณย่าซื้อแล้ว และคุณย่าก็ยกให้ผมด้วยอ่ะ นะครับคุณแม่ ผมไปที่นั่นนะครับคุณแม่ นะครับ ผมอยากไปอ่ะ ตั้งแต่เกิดมาผมรู้ว่าเป็นของผมอ่ะ แต่ผมก็ไม่เคยไปเลยอ่ะ ถ้าแกไป แกกับแม่ ไม่ต้องมาคุยกันอีก คุณแม่ครับ ให้ผมไปเถอะนะครับผมอยากไป นะครับคุณแม่ My Love My Prince เจ้าชายสุดสายหมอก ที่นี่เร็วๆนี้สวัสดีในช่วงภาคกลางคืนนะคะสำหรับพี่น้องเราชาว GuSu Land ค่ะนี่คือซีรีส์ฟิคเรื่องใหม่ของช่องเรานะคะก็สร้างขึ้นมาในวาระพิเศษเนื่องจากเซียวจานนะจ้านเกิดของเรานั้นออกโซโล่อัลบั้มนะอัลบั้มเดี่ยวชุดแรกมันเป็นโอกาสที่พิเศษจริงๆนะคะมันเป็นโอกาสที่เรารอคอยและก็มันเป็นช่วงเวลาที่เรารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเซียวจานมากๆก็ขอบคุณเซียวจานด้วยสำหรับแรงบันดาลใจกับซีรีส์ฟิคเรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์ฟิคสั้นนะคะไม่ยาวเนื่องจากว่าแบบสุขภาพตาไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่ทำฟิกมันต้องใช้แบบพลังงานอย่างมากๆ แต่นี่ก็ถือว่าเป็นวาระพิเศษจริงๆนะคะก็อยากจะทำ สับ My Love My Prince เจ้าชายสุดสายหมอกเป็นซีรีส์ฟิกในแนววิทยาศาสตร์นิดๆนะคะแล้วก็บวกกับ แฟนตาซีแล้วก็โรแมนติกด้วยเซียวจ้านนะคะบทบาทเจ้าชายอีกแล้ว ในเรื่องนี้ค่ะเซียวจ้านก็รับบทบาทนะคะเป็นเจ้าชายยูเรนัส ส่วนหวังอี้ป๋อเองนะคะมาในบทบาทของดรวาคิม หรือว่าสายหมอก ส่วนในเรื่องจะเป็นยังไงนะคะก็มาเร็วๆนี้ค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกคนสำหรับการติดตามรับชมเรื่องราวของข่าวคราวเซียวจ้านของหวังอี้ป๋อในช่อง GuSu Land นะคะในช่วงวันนี้หวังอี้ป๋อยังไม่ได้เคลื่อนไหวในส่วนของโซเชียลมีเดียเราก็ส่งกำลังใจให้กับหวังอี้ป๋อด้วย และแน่นอนที่สุดนะคะ เราลุ้นเราเป็นกำลังใจให้กับเซียวจ้านสำหรับโซโล่อัลบั้มแรก ที่เซียวจ้านทุ่มเททำอย่างเต็มที่ รวมถึงในส่วนของ production ด้วยนะคะ ก็ present โดยเซียวจ้านสตูดิโอเลย ยอดเยี่ยมมากๆทำเองจัดการเองทุกสิ่งทุกอย่าง แม้แต่การเขียนเพลงนะคะออกไปจากเซียวจ้านจริงๆ และเป็นโซโล่โดยเซียวจ้านอย่างแบบแท้ๆเลย แท้ true นะคะจากเซียวจ้านขอทุกคนมีความสุขในช่วงค่ำคืนนี้นะคะ แล้วก็รอคอยที่จะเจอยูเรนัสกับวาคิมไปด้วยกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ